ส่วนอีกหนึ่งเรื่องค่ะ ตอนนี้ที่ถูกจับได้ในพื้นที่จังหวัดสงขลาของเรานะคะ จับสาวลาวลักลอบค้าประเวณีแบบออนไลน์ค่ะ
อืม
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ ได้จับสาวลาวลักลอบค้าประเวณีผ่านช่องทางออนไลน์ค่ะ และว่านี้ค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ รวมกันจับกุมมิสเตอร์คิดพาดาวงอายุ สามสิบเอ็ด ปีสัญชาติลาวนะหลังเจ้าหน้าที่เนี่ยสืบสวนพบว่ามีผู้ใช้แพลตฟอร์มสื่อสังคมออนไลน์ X ค่ะชื่อบัญชีว่า แฮชแท็ก รับงานหาดใหญ่หญิงแท้ค่ะ แฮชแท็ก ไลน์หมวย underscore แปดเจ็ด โพสต์โฆษณาชักชวนแล้วก็แนะนำตัวในลักษณะแฝงการค้าประเวณีโดยระบุช่องทางติดต่อผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ค่ะ
ทางนี้ครับสืบเนื่องจากแรกวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาเจ้าหน้าที่ได้ประชุมวางแผนให้สายลับทำการติดต่อซื้อบริการจากบัญชีดังกล่าวครับและก็ได้มีการตกลงซื้อบริการทางเพจกันในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมกับนัดหมายให้พบกันที่ห้องพักหมายเลข บี ซี แก้วรีสอร์ทครับเลขที่เก้าสิบห้าทับหนึ่งร้อยหนึ่งทับสองครับถนนราชอุทิศอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาต่อมาเนี่ยเวลาประมาณสามทุ่มสิบห้านาทีของวันเดียวกันครับมิสซิสคิดป้าดาวงนะครับก็เดินทางมาถึงห้องพักในการตรวจสอบแล้วว่าเป็นบุคคลเดียวกันเจ้าหน้าที่จึงจ่ายเงินใน หนึ่งพันห้าร้อย บาทของเท่าหน่วยให้กับหญิงสาวคนดังกล่าวครับเพื่อเป็นการเซอร์บริการทางเพจและเมื่อหญิงสาวรับเงินไปแล้วเนี่ยสายลับก็ได้มีการส่งสัญญาณให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยแฝงติดเตะแฝงตัวอยู่นะครับแสดงตัวและก็เข้าทำการจับกุมทันทีครับ
จากการตรวจสอบนะก็พบว่าหญิงสาวดังกล่าวค่ะเป็นบุคคลต่างด้าวสัญชาติลาวแล้วก็มีใบอนุญาตทำงานหมดอายุตั้งแต่วันที่เจ็ดเมษายนที่ผ่านมานะก็เลยได้แจ้งข้อหาได้กระทำผิดฐานโฆษณาหรือรับโฆษณาชักชวนหรือแนะนำโดยเอกสารสิ่งพิมพ์หรือกระทำให้แพร่หลายโดยวิธีไปยังสาธารณะที่เห็นได้ว่าเป็นการเรียกร้องหรือว่าการติดต่อเพื่อการค้าประเวณีของตนเองหรือผู้อื่นค่ะเป็นบุคคลต่างด้าวอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตเบื้องต้นค่ะผู้ต้องหารับสารภาพทุกข้อกล่าวหาเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ได้มีการส่งตัวนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนั่นเองนะคะ
อืม เนาะก็ถ้าก็ว่าใบอนุญาตทำงานเนี่ยหมดอายุตั้งแต่วันที่เจ็ดเมษายนของปีที่แล้วนู้นเป็นปีแล้วจะครบปีอยู่แล้วนะครับ
นี่ นานนะ เออ ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นต้องช่วยฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะว่างนี้เนี่ยคือถ้าหากว่าใครพบเห็นแบบแบบจะจ้าพนีก็สามารถแจ้งได้แต่ถ้าใครเห็นแบบออนไลน์ก็แจ้งได้เหมือนกันนะเพราะนี่ถือว่าเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะที่ทำกัน
อืม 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 ใช่แล้วครับแล้วตอนนี้ยัง
มันจงแจ้งเกินไปว่างนี้นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วนะครับ